สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่นนะครับ Densha de Go นะครับผมเป็นเกมแนว ขับรถไฟนะครับ จอดที่สถานีให้ได้นะครับ ตรงเวลา เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า แล้วก็คู่มือครับผม อุปกรณ์นะครับจากแกะมาก็เป็นตัวนี้นะครับ ผมมีปุ่มอยู่นะครับ ขึ้นลงแล้วก็มีปุ่มนี้ start คู่มือนะครับ ก็จะบอกว่ารายละเอียดตรงนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวตอนเล่นผมอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องรู้คือ เงื่อนไข 3 อันนี้ เวลามันมีตัวของ คันโยกขึ้นแสดงว่าบอกให้เราอะ speed นะครับ อันนี้บอกให้ลด speed นะครับเป็นใช้กดให้เบรกให้ได้ แล้วก็อันเนี้ยให้กดแตรนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มข้างๆ ถ้าเราสามารถจอดได้ระยะศูนย์พอดีนะจะได้โบนัส2แต้ม บวกลบเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ห้ามน้อยกว่านะ เวลามันจะลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเวลาหมดแล้วเรายังไม่สามารถทำได้เราจะ penalty เวลานะคะแนนลดลง1คะแนนต่อ1วินาที เนี่ยครับเป้าหมายเราคือเหยียบให้ได้634นะครับระยะทาง634นะครับแล้วก็ speed นะครับตอนนี้เขาบังคับไว้ที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นี่คือเวลานะครับที่เราออกเดินทางแล้วเวลาที่ถึงนะครับผม ถ้ามีสัญลักษณ์นี้ให้กดปุ่มนะจะได้2คะแนน อันนี้บอกให้เรา speed ไว้แล้วก็ speed ไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วคุมไว้แถวๆประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เกมนี้เขาออกแบบระบบได้เจ๋งมากนะเจ๋งเกินไป เหยียบ60ไว้นะครับตอนนี้ก็คุมไว้ฮะประมาณนี้ครับ จุดเด่นของเกมนี้คือทำยังไงให้เบรกได้พอดีมากกว่าตอนนี้เหลือ200กว่าเมตรแล้วนะครับ เราจะเริ่มลดความเร็วแล้วครับ ลดความเร็วได้ถึง5ระดับเพิ่มความเร็วได้ถึง5ระดับเหมือนกันนะครับ เราจะให้ลดความเร็วให้มันพอดีพอดีกันเนาะ ตอนนี้เริ่มเบรกแล้วเอียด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 แล้วครับ อาจจะเบรกเร็วไปนิดนึงฮะ เดี๋ยวเวลาเลยเนี่ยเบรกเร็วไปครับ ขึ้นหน่อย โอเคเบรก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 เหลือ10วิแล้ว10เมตรแล้ว อ้าวเบรกเกิน เกินเลยเนี่ยเห็นไหม โอเคพอดี เสียไป5แต้ม แต่ว่าเบรกพอดีได้มา2แต้มก็ขาดทุนไป3ก็ยังโอเคครับพอไหวพอไหว ไปรหัสไปครับ จุดตรงนี้ก็เป็นจุด stage นะครับผมแล้วก็เร่งเครื่องไปครับ คราวนี้เราเดินทางไกลมากครับ 1,800 กว่าเมตรนะ สำคัญที่สุดก็คือตอนที่เราอ่ะจะถึงแล้วอ่ะ เราจะกะจังหวะการเบรกพอดีพอดียังไงตรงนี้แหละสำคัญมาก จุดขายของเกมนี้คือตรงนี้ครับ ดูกันว่าเราสามารถทำได้ไหมแค่นั้นเอง เหยียบ59 60ไปก่อนนะตอนนี้นะ เร่งเครื่องขึ้นนิดนึงครับให้มันเร็วขึ้นหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆลดความเร็วลง ระยะทาง 1,300 ไหมนะไกลมากครับตอนนี้ ผิด ยังเป็น 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะครับค่อนข้างคุม speed ค่อนข้างดีตอนนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมากครับเราน่าจะ ถึงในเวลาประมาณสัก 33 นิดๆนะฮะ แล้วเราต้องมาเล็งเอาว่าเราจะต้อง คุม speed เท่าไหร่ดีในการถึงเส้นชัยนะครับตอนนี้เหลือ 900 นะครับผมขอเร่ง speed นิดนึงนะ ทำความเร็วขึ้นนิดนึง เพื่อให้เราแบบไปถึงเร็วขึ้นนะ เราต้องมีเวลาอีกประมาณเกือบๆ20 วิในการ control นะ ลดความเร็วแล้วครับ การออกแบบเวลาความเร็วตรงนี้ผมว่ามันเก่งมากๆเลยให้มันสัมพันธ์กับสิ่งที่ควรจะเป็นอันนี้ยากมาก เราก็ speed 40 ไปเรื่อยก่อนครับ ผมว่า speed ประมาณ 40-30 อะผม control ตอนจอดได้พอดี ถ้าเกมนี้มันจอดเลยประมาณสัก 3-4 เมตรนี่คือแพ้เลยนะ แล้วก็เวลามันเลยเมื่อไหร่มันก็จะลบวินะ1 นาทีแล้วนะไอ้หนึ่งวิ1แต้มเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมเหลือ19 วิผมจะทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะ ดูแล้ว เร่งเครื่องไป จะถึงแล้วเนี่ย เริ่มเบรกครับเบรกสุดริมที่ประตูเลยทันไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่แต่เสียแต้มนะ โอ้เบรกเร็วไปอ่ะ เสียที่แต้มมาเนี่ย เหลือ1 เมตรอ้อยไปนิดนึงดิ อ้าวให้ผ่านเนาะโอเค จริงๆอีกนิดนึงไง เสียไม่ได้แต้มโบนัส2แต้มแต่ก็เสียไป10 กว่าวินะ อันนี้600 กว่าเมตรเองครับ ไปครับ มันยากอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเล็งดีๆนะไอ้ว่าแล้วเวลาไอ้เกิน เนี่ยเกินติดลบ1 คะแนนเลยครับ ต้องพยายามประคองแต้มตรงนี้ให้ได้เอาลดด้วย40เหรอ เดี๋ยวไม่บอกเตือนล่วงหน้าเลยเสียแต้มเลย ตอนนี้เรา300กว่าเมตรแล้วจะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวเองระยะทางสั้นมากครับตรงนี้ จะผ่านไหมเรามาดูกันครับ ผมว่าผมวิ่งอย่างเงี้ยจนถึงกระทั่ง100เมตรอะผมยังกดทันเลยมั้งเดี๋ยวเราจะลองดูตานี้นะว่า100เมตรทันไหมนะครับ ให้แบบเห็นเมืองอะเห็นหมู่บ้านเห็นชุมชนอะ เนี่ย ไม่ได้เร็วไปด้วยซ้ำเห็นไหมยังเหลือเลย เนี่ยติดลบแล้วครับ พอดี แต่เสียไปกี่แต้มเนี่ย เสียไป9แต้มโอเคครับด่านถัดไปครับผม 1,600 โอ้โหไกลมากครับมา คือเกมมันอะระหว่างเล่นอะไม่มีอะไรมากครับปัญหาสำคัญอยู่ตรงที่ ตอนจอดมากกว่า จะจอดยังไงให้พอดีเนี่ยแหละ ยากมากเลยครับ แล้วเราก็เสียแต้มทุกๆรอบจากการจอดเลยนะเนี่ย จาก40กว่าควรจะได้จบ70ใช่ไหมแล้วก็เลย แล้วมันหลอกเราด้วยนะเพราะมันเพิ่ม speed มันก็หลอกเราแล้วมันจะคิดว่าเราจะได้70กว่าเราก็จะเหยียบแค่70เนี่ยแหละเพราะมันหลอกเรา เพราะเราลด speed ไม่ทันไง อันนี้คือเตือนเราก่อนเฮ้ยคุณต้องลด speed แล้วนะอะไรเงี้ย อาจจะอยู่ในทางอุโมงค์ทางโค้งทางอะไรก็ไม่รู้แหละครับมีความเสี่ยงเขาก็เลยบังคับให้เราลด speed ก่อน เนี่ยโอ้โหเหลือ50เลยเหรอไม่ทันหรอก เอาทันฮะ ตอนนี้เหลือ600กว่าเมตรแล้วครับก็เหมือนเดิมฮะ ตะกี้เราบอกว่าเรา30ใช่ไหมกับ100ยังทันใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ฮะต้องน้อยกว่านั้นอีกครับ เดี๋ยวต้องต่ำกว่า40แล้วตรงนี้ เร็วดิลงมา40ดิ ผมว่าเหลือ100เมตรอะ100เมตรอะทัน อาจจะเบรกแบบเอี๊ยดแรงหน่อยแต่ก็น่าจะทันอยู่ครับ เนี่ยมันจะเป็นจังหวะพลาดตรงนี้แหละเดี๋ยวนะ มันลดเร็วกว่าที่คิดเห็นไหม ต้องลดเร็วกว่านี้เร็ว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  เกินแพ้เลยนะครับ ประมาณนี้เมื่อกี้ผมพลาดเองแหละนะครับ ก็คือเกินมา4เมตรเมื่อไหร่ก็คือแพ้นะครับผม ก็ภาพรวมประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วถ้าเล่นดีๆนะ ผมก็กะจังหวะได้แหละว่า ประมาณสัก50ประมาณสัก80อ่ะ แล้วเราก็30เนี่ย เราจะลดลง0พอดีอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่เจ๋งใช้ได้เลยนะ คือมันให้เราฝึกการคาดคะเนวางแผนแล้วก็ speed ที่สัมพันธ์กับเวลาได้ดีครับ ทฤษฎีสัมพันธ์ไอน์สไตน์เนาะ ถือว่าเป็นเกมที่เจ๋งมากเกมหนึ่งผมรู้สึกว่าชอบมากๆเกมนี้นะครับ ออกแบบมาได้ดีมากๆ เรียบง่ายแต่ดูดีแล้วก็ท้าทายครับเพราะว่าหลังๆมันต้องพยายามเก็บแต้มไว้ด้วยไงแรกๆต้องเล่นให้ดีนะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ